เจอวิกฤตใช่ไหมเราเจอวิกฤตเราเจอโควิด แล้วเกิดเราเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งหายาก ไม่มีทางหรอกทำอะไรก็ยากทำมาหากินยากทำอะไรก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหน เรานึกถึงเงินเหมือนกัน คนสองคนนึกถึงเงินเหมือนกัน แต่จินตนาการถึงเงินแตกต่างกันอ่ะคิดถึงนึกถึงเหมือนกัน แต่จินตนาการถึงเงินแตกต่างกันคนนี้นึกถึงเงิน ผ่านความทรงจำที่ทุกข์ยากที่ลำบาก มองความล้มเหลวเป็นสิ่งเลวร้าย มองความล้มเหลวเป็นการชดใช้กรรม มองความล้มเหลวเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนบาป เนี่ยด้วยมุมมองแบบนี้นะครับ ก็นึกถึงเงินด้วยความรู้สึกทุกข์ทรมาน อยากได้เงินมาใช้หนี้ แต่ทุกขณะจิตที่คิดถึงเงินทุกข์ทรมานมากเลย นึกถึงแต่หนี้ผมเคยนะ ผมอยากที่จะทำมาหากินร่ำรวย เพราะผมอยากจะเอาเงินมาใช้หนี้ ผมคิดถึงหนี้ทุกลมหายใจ พอนึกถึงเงินเสร็จปุ๊บมันตามมาด้วยหนี้ และตอนที่ได้เงินก้อนหนึ่งมานะครับ ผมรีบเอาไปใช้หนี้เลย จนลืมให้ตัวเอง และหนี้ไม่เคยหมด ใช้หนี้แต่หนี้ไม่เคยหมด เพราะอะไร เพราะจิตมันกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับหนี้กับความทุกข์ อันนี้ละเอียดมาก แล้วเราไม่รู้ ต่อให้ฟังผมพูดวันนี้ ถ้าไม่ฝึกถึงขั้นหนึ่งจริงๆเนี่ยแยกไม่ออก มันจะรู้มันจะเข้าใจตอนที่ฟังนี่แหละ แต่ตอนที่ไลฟ์จบไปแล้ว ก็เหมือนเดิม กลับไปจิตมันก็เข้าไปฉกเหมือนเดิม เพราะอะไรล่ะ เราไม่สามารถสื่อสารกับจิตได้ ถ้าสื่อสารกับจิตไม่ได้ คุณไม่ต้องพูดถึงเรื่องการจูนจิต มันถึงต้องฝึก 30 วัน 90 วัน ถ้า 90 วันบอกว่าฝึกไม่ได้ ก็เบิดคำสิวาว <laughs> เพราะมันแลกกับชีวิตทั้งหมด มันแลกกับชีวิตทั้งหมดนะ ไม่มีใครช่วยใครได้ เรื่องระเบียบวินัยความรับผิดชอบต้องเกิดมาจากตัวเรานะครับ คราวนี้เอาคนแรก แต่ผมบอกไปแล้วว่านึกถึงเงิน แล้วมันชวนไปนึกถึงหนี้ นึกถึงความทุกข์ยากลำบาก โอ้ยมันตามเพื่อนมาเป็นขบวนเลย นะ ออกมาประท้วง ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมในมิติของความคิด นะ แล้วเราก็ต้องจับใครสักคนหนึ่งมาเป็นตัวประกันมาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตเราล้มเหลว เพราะไอ้แฟนคนนี้มันทิ้งไป เพราะพ่อแม่ เพราะไอ้คนนั้น เพราะไอ้คนนี้ เพราะไอ้นี่มันหลอกเรา สุดท้ายเราเป็นคนเดียวที่ไม่ผิด ดูดี แต่กลายเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เนี่ยเรื่องของจินตนาการ มันจินตนาการไม่ถูก อันนี้คนที่สอง นึกถึงเงินเหมือนกัน แต่นึกถึงเงินในแบบที่ เฮ้ย เราอย่างผมตอนเนี้ย ภาพที่ผมประทับใจที่สุดและผมอยากไปใช้ชีวิตตรงนั้นที่สุดคืออะไรรู้ไหมใครที่ติดตามผมมาเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่ผมไปที่เขาใหญ่ มันจะมีภาพที่ผมนั่งอยู่ตรงระเบียงและเป็นภูเขาและเป็นน้ำนะ โหมันเป็นภาพที่จิตใต้สำนึกผมชอบมากเลย งั้นเวลาที่ผมนึกถึงชีวิตที่ผมอยากจะมีเนี่ย ผมจะใช้ภาพนั้นเป็นแว่นขยาย ผมจะใช้ภาพนั้นเป็นแว่นขยาย เพราะอะไรครับตอนที่ผมไปที่เขาใหญ่ ผมไปนอนที่ห้องพักตรงนั้น ซึ่งเหมือนเป็นโรงแรมเป็นชั้นๆลงไปแล้วเห็นวิวทิวทัศน์เนี่ย แล้วก็ผมอยู่กับตัวเองผมนั่งผ่อนคลายผมไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะนะครับ แต่ระหว่างวันเนี่ยช่วงนั้นน่ะ โทรศัพท์ดังตลอด เงินไหลเข้าตลอดตึ้งตั้ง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 อะไรประมาณนี้ ใช้ความพยายามน้อยมากแต่จิตมันมีพลังในการดึงดูดเพราะว่า จิตใต้สำนึกเขารู้แล้วว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการการใช้ชีวิตในบรรยากาศแบบนี้การมีชีวิตอยู่แบบนี้ มันทำให้มุมมองทัศนคติผมเปลี่ยน มันทำให้ภาพจินตนาการอันนี้เข้าเรื่องเลยนะว่าการซูมจินตนาการของเราเนี่ยมันก็ค้นหานะครับ จนไปเจอภาพชีวิตนั้น ที่มันลงตัวมันลงตัวยังไงจิตมันแบบ นั่งเฉยๆก็มีความสุข ดิ้นรนไม่มีเลยแล้วมันจะ confirm ตัวมันเองว่าอันนี้แหละคือชีวิตที่เขาต้องการ มาบ่อยๆนะ มาบ่อยๆนะใช้ชีวิตอย่างนี้บ่อยๆนะอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะก้าวข้าม เรื่องเงินที่เราจะต้องใช้จ่าย